มาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันได้แกงหน่อไม้ฮ้อนๆมื้อนี้พี่น้องแกงใส่จิหล่อใส่เห็ดปวกแหน่พี่น้อง ทอดปลานำแหน่พี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุผู้ทุกคนในประเทศทั้งต่างประเทศเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกัน
แม่กหนาอันนั้นพี่เด่นหนาไข่นะ
สบายดีพี่น้องพบพ้อกับช่องบ่าวน้อยเขยหล่าคือเก่าเช่นเคยพี่น้องเข้ามาชม
กินเส้น นั่นแหละเฮานะกินเส้น
เห็ดไข่ลูก
ก็ให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง
เออ กินเส้นแล้วแน่นั่นแหละเฮา
มึงคือหยอบละบ้านมึงตู่มึง
มาพี่น้องมา ได้อันแกงหน่อไม้ครับ ทอดปลาพี่น้อง
มัน
ผักก็มีแต่ผักกระถินนี่แหละพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมาเด้อมากินข้าวเที่ยงนำกัน
มาพี่น้องมา
ได้แกงหน่อไม้มากินข้าวสวยแน่
เด้อสดฮ้อนๆก่อน แกงใส่เห็ดปวกใจที่รอนี่พี่น้อง
หน่อไม้ก็อึดแล้วไปหา
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ไปหาบ่
โอ้
สาวไม่ได้
เออเฮาความเขาก็ไปหานะกัน
อ้าว ไปต่อได้
สิต้มกับกระเทินสิแกงกับกระเทินเฮ็ดเต็มหม้อซะ มันได้บ่หลาย
เด้อมาเด้อกินตอนเที่ยงเด้อ
น้อยก็อยากเมื่อปะแล้ว
บรรยากาศลมดีวีแล้วบาด ข้าวสิแห้งแล้วบาด
ไปอาบน้ำไว้เด้อมื้อแลง
แหงและโขก
แดดลมแห้งไว้
แม่ข้าวดอพอดี มันแบบ
เขาดอนเขาหน้าทงนี่
แถวลุ่มมันบ่แห้งคนรอ
ถ้าเปิดหมดโต๊ะไปสูบน้ำไทยเลยก็
อยู่แล้วหญ้าปะ
เขาอ่านว่าได้สูบเดี๋ยวนี้ อันนี้ จับคงจะผู้ชาย
เขาบอกไปเป่งเขาไปเป่ง เขาไปปล่อยป้าคืออีหยังแหละจำหมับจำหมับ
หมดแล้วแถวเทิงนี่แหละ นี่เอง ก็ไล่ลงนี่เหรอ มันคอยมัน อยู่ง่ายอยู่ อยู่บ่ยาก มันมาคอยมาเมืองเดียว ไล่ไปเลยล่ะ โดดน้องไป
ได้ร้อยบักแกงใหม่ชุ่มนะ มัน
เบาต่อ
เขาบอก ไม่ว่าพอแล้วพอแล้ว
อยากลงไหม
หลายคน มาไหมครับ
ไป
แม่
เด็กก็บ่อยาก
บอกมันเตะหัว
อย่าไปดื้อสิคะที่เอากินกินกินอยู่นี่นี่นอนกินอยู่นี่เย็นจอย
ไม่เด้อ
เด็กก็บ่อยากกินน้ำ <laughs> ไปกินต่างหาก อยู่อันนั้น
แล้วก็ไปนอนอยู่โต๊ะผมนะ
ดู
นี่เราก็นอน
16 นาที
ดูดก็มี เคี้ยวกันได้
ทอดปลาพี่น้อง ทอดปลาคอ
แกงก็อยากนัว เผ็ดก็นัวพอแห้ง
แกง
เริ่มว่า เผ็ดมันก็นัวละ
อืมอร่อยจัง
ใส่กะปิ กระเบือหน่อยเนาะมันจะจึง
อ้อมค่ะ
อ๋อบ่
แกงคือเนื้อ บ่ใส่กระเบือ
อืม
แซ่บนะ
ข้าวแกงเหมือนใส่กระเบื้องเขาบ่ใส่
เขาต่ำเขาไปหัวควร
อืม
จะแกงเลี้ยง
อืม
ตำให้นางบ่ได้ใส่แบบมันอ้อมเขาเจ้าอ่ะ แกงเขาใส่ กระเบือเขา
ไทยเขาใส่บ่ไทยเขาบ่ใส่
เขาบ่ได้ใส่นะ
มึงเครื่องเรียนมั้ง เขาบ่ใส่
ว่า
นม นมอีวีเมื่อนานเนาะข่าวออกงามโอ้ยสัญแยง แซ่บๆๆขาคิวมาแล้ว
โอ้ลมแล้วพี่น้อง ลมแห้ง ตอนออกพรรษาซ้ำลมหนาวแหละพี่น้องเอ้ย ปีนี้เปลี่ยนไปหลาย เปลี่ยนไปกูปีกูปีเนาะ ตายไปเลย
มันก็คือกัน คือกันกับอันนี้ เค็ม เค็ม
เอาปรุงแล้วมาตื่มใหม่ <laughs> เอาไปเด็กขวดโตมือ คือมันมาปากเออใช่ปะ จูงไปใจอีก หมู แม่
เอาสำหรับคลิปนี้บ่น้อยขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเข้ามาชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามชมบ่น้อยเขยหล่าในเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง